พี่กบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมเลยค่ะ โอ้ได้ฝนเดียว
พี่กบสนใจเสียงไม่มี <chuckles> สนใจกวักมรกตเนี่ยค่ะ
กวักมรกตดำร้อยเก้าสิบจ้ะ
ขายยังไงคะ ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ทุกกระถางเหรอคะ
ทุกกระถางเลยค่ะ
โอ้ อัดแน่นเลยเนาะ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่ง
อ๋อ กวักมรกต
กวักมรกตดำ
อืม มีหลายกระถาง ต้นนี้ล่ะคะ
กวักกวักเขียว กวักเขียวร้อยห้าสิบ
อืม ร้อยห้าสิบ
ถ้าตัวเขียวนี่จะร้อยห้าสิบ มีเยอะอยู่ด้วยอยู่ทางนู้นกวักเขียว
ค่ะ ต้นไหนน่าสนใจ
ตอนนี้
อ๋อ กระถางเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
กำลังแตกพุ่ม เป็นกระถาง เป็นกระถางสิบเอ็ดในพุ่มใหญ่เลย
อ๋อค่ะ นั้นต้นอะไรคะ อืม
อันนี้เป็นตระกูล เป็นตระกูลอ่าสับปะรดสีค่ะ
อืม ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ ต้นนี้ล่ะ
เป็น
สวยจัง
ราคาเดียวกันเลยค่ะ มหาเศรษฐี
อ๋อ
แต่เป็นตระกูลสับปะรดสีเหมือนกัน
ไซส์นี้ล่ะคะ
ไซส์นี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อืม ใบใหญ่เนาะ
ค่ะนี้ไซส์ใหญ่
อืม กลุ่มนี้ล่ะคะ กลุ่ม
กลุ่มนี้จะเป็นตระกูลอาโกมินาแล้วก็ฟิโล
อ๋อ
อันนี้ มุมนี้จะเป็นตระกูลอาโกมินา
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
มีร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้โชคเก้าชั้น ตอนนี้สงสัยจะด่างแยกมาไว้
อ๋อ เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบจ้ะ
อืม
อันนี้กระถางละร้อย
นี่เศรษฐี ขอดทรัพย์ใช่ไหมคะ
เศรษฐีขอจับร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ อืม น่าซื้อนะเขาสัก หายากเนาะ
จ้ะ นี่ขอดที่ดี <laughs> ลูกค้าบอกซื้อไปแล้วไม่ถอด
เออ
อันนี้จันจันขาว
เป็นขาวเท่าไรคะ
สามร้อยเก้าสิบจ้าจันขาว
สามร้อยเก้าสิบ โอ้โฮ ต้นไม้เยอะเลย
อ่า ตอนนี้ฝนกำลังลงคนเริ่มหาไม้ผลไปปลูก
อืม อืม อันนี้เสน่ห์จันทร์แดงโบราณใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะนี่จันแดงฟอร์มกอ
อ๋อ อ๋อ แม่พันธุ์
ค่ะ
สวยเนาะ
เป็นแบบ
ขายไหม?
เยอะมาก
ขายเท่าไรคะ?
อันนี้สองร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อ สองร้อยเก้าสิบ
ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาท
ว้าว นี่อะไร งาช้างใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะนี่งาช้าง
ขายยังไงคะงาช
แปดสิบบาทค่ะงาช้าง
แปดสิบ บาท โอ้ อันนี้คือขึ้นต้นลูกเหรอ?
ใช่ค่ะกำลังแตกหน่อ
อ๋อ เหรอ
กำลังแทงหน่อขึ้น
แปดสิบ บาท
ใช่ค่ะมุมนี้แปดสิบบาท
อืม
ได้เปรียบหมู่ย้อนเลี้ยงเลี้ยงไม้มงคลหลาย
อืม ก็เลยมีโชคตลอด
จ้ามีโชคตลอด
เอาจริง ๆ นี่แหละเนาะ
เลี้ยงลูกหลาน
มีมีตัวช่วย
มีตัวช่วย <laughs> มีตัวช่วยมีตัวช่วย
มีตัวช่วยต้องปลูกไม้มงคล จะได้มีโชคเหมือนคุณกบเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไม่มีเสียงแวะมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เล่นด้วย
ค่ะแวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยมนานๆมาที
คิดถึง คิดถึง <chuckles>
จ้า